สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง topic เรื่อง เพราะอะไร Genshin Impact จะปรับ patch เหลือระยะเวลาเพียงแค่ ห้า สัปดาห์ มาถึง topic นี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่หลายคนว่า เฮ้ย จริงเหรอ เกมจะลดระยะเวลา patch เหลือแค่ ห้า สัปดาห์จริงเหรอ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหตุผลละกันเนาะว่าเพราะอะไรบ้างนะครับ ต้องอธิบายก่อนอื่นเลยว่าโดยปกติแล้วครับทางเกมอะครับจะมี patch หนึ่งเนี่ยระยะเวลาประมาณ หก สัปดาห์เนาะซึ่งการที่เขาลดไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันต้องมีเหตุผลอะไรแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันเพราะแบบนี้แหละถึงได้ปรับนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเหตุผลที่ผมจะพูดไปนั้นมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับแล้วเป็นคาดคะเนหรือว่าเป็นการมโนของผมล้วนๆเลยนะฮะอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็อยากให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับผมอ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกเลยทุกคนเห็นหน้าตัวละครอายากะใช่ไหมฮะอ่าถ้าใครจำได้นะครับใน patch สองจุดหก เนาะตัวละครอายากะเนี่ยอยู่นานเป็นพิเศษเลยนะฮะตู้แบนเนอร์อายากะนี่คือแบบอยู่นานจนแบบว่าเป็นมีมเยอะมากนะครับผมเออนะครับในตอนนั้นนะครับ สองจุดหก ที่อายากะอยู่นานเป็นพิเศษเนี่ยแล้วเพิ่มระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์ได้เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมไปรู้มาเนาะตอนนั้นทางทีมงานของ HoYoverse หรือว่ามิโฮโยนะครับก็เหมือนจะเจอประสบเรื่องของโควิดนะครับอ่าโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทำให้แบบไม่สามารถดำเนิน patch แบบปกติได้เลยจำเป็นต้องขยายระยะเวลาเพิ่มนะครับเหมือนประมาณว่าทำไม่ทันนั่นแหละครับผมอ่าซึ่งการที่ใน patch หลังๆต่อจากนี้เขาจะเหลือแค่ห้าสัปดาห์เนี่ยเหมือนเขากำลังจะทำให้ลดแบบมันกลับมาเป็นปกติครับผมอ่าก็คือเอามาชดเชยได้แหละชดเชยแทน สองจุดหก ที่เพิ่มไปนะครับมันก็จะเหลื่อมพอดีเลยเพราะว่า สองจุดหก เนี่ยเกินมาสามสัปดาห์เนาะแต่ละสัปดาห์ที่เพิ่มเข้าไปใน สองจุดหก เนี่ยก็จะถูกชดเชยหักออกจากทีละ patch ของตั้งแต่ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง แล้วก็ สามจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับนี่คือเป็นสิ่งแรกที่ผมคาดคะเนเนาะก็คือเรื่องของการที่ว่าจะมาชดเชยแทน patch สองจุดหก ที่เคยทำเพิ่มไว้นะครับอย่างที่สองนะครับคือในเรื่องของการเลื่อนให้ตรงกับวันครบรอบสองปีนะครับผมของทางเกมนะซึ่งการครบรอบสองปีของเกมเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณช่วงใน patch สามจุดหนึ่ง ถ้ามีการเหลือระยะเวลาแค่ห้าสัปดาห์ครับแต่ถ้าเป็นหกสัปดาห์เนี่ยมันจะเหลื่อมๆกันระหว่าง สามจุดศูนย์ กับ สามจุดหนึ่ง นะครับผมแต่ถ้าเหลือห้าสัปดาห์เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง สามจุดหนึ่ง เป๊ะเลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเหตุผลหลักที่ทางเกมจะต้องย่นระยะเวลาเหลือแค่ห้าสัปดาห์นะแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งละกันนะครับในการคาดคะเนไว้นะฮะอย่างที่สามนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและผมคิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่ทางเกมกำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบของ การตลาดนะฮะก็คือเรื่องของการที่ทางเกมเนี่ยจะเริ่มเจอคู่แข่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเป็นหมายถึงว่าคู่แข่งของเกมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้เนาะก็หลายคนก็จะเริ่มเห็นกระแสของเกม Tower of Fantasy ที่กำลังจะเข้ามานะครับหรือเกม Open World ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเหมือนแบบไม่มีคู่แข่งไงพอไม่มีคู่แข่งเขาก็เป็นแบบว่าเจ้าตลาดอะฉันจะทำอะไรก็ได้ยังไงฉันก็อยู่ได้เพราะฉันไม่มีคู่แข่งคนก็ต้องเลือกที่ฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอมีคู่แข่งปุ๊บมันทำให้เราเนี่ยต้องเอาแล้วถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยคนอ่ะอาจจะไปเล่นเกมคู่แข่งก็เป็นได้ผมเลยรู้สึกว่าคู่แข่งทางการตลาดตอนนี้เริ่มมาละเกนชินก็คงแบบไม่ชะล่าใจที่จะปล่อยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเขาเลยเร่งทำการปรับเนื้อหาคอนเทนต์เนาะให้มันเร็วยิ่งขึ้นพอทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องโฟกัสกับเกมต่อไปอย่างเรื่อยๆนะครับเพราะว่าห้าสัปดาห์ถือว่ารวดเร็วนะเอาจริงๆก็ถือว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาถ้าเขาปรับมาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหรวดเร็วมากนะครับแล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับข้อที่สี่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับในเรื่องของการดำเนินเรื่องที่เร็วขึ้นนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบเนาะว่าเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเอเธอร์ลูมีนนะฮะตัวละครหลักหรือว่า Traveler ของเรานั่นเองนะครับการที่ patch มันเหลือระยะเวลาน้อยลงเนี่ยมันทำให้เราจะได้เห็นเนื้อเรื่องใหม่ๆที่รวดเร็วยิ่งขึ้นคนที่เป็นสายเนื้อเรื่องของเกนชินเนี่ยหรือว่าใครที่ตามเกนชินอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้เสพกับสิ่งใหม่ๆรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็ทำให้คนเนี่ยติดอยู่กับเกนชินต่อไปแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยไปไหนไม่ได้นะถ้าคุณพลาดปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะแบบเออเหมือนเหมือนอารมณ์ feel แบบเหมือนเราอ่านหนังสือหรือว่าเราดูอนิเมะอยู่อ่ะแบบเหมือนมีตอนที่แบบมาใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรีบดูนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าประมาณนั้นครับเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของเกมแหละที่กำลังจะทำนะฮะซึ่งผมคิดว่าการที่เขาย่นระยะเวลาเหลือห้าสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของเกมนั่นแหละครับผมหลายๆคนคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะอาจจะมีเรื่องอื่นมาเสริมทับด้วยแต่ท้ายที่สุดนะครับผมคาดคะเนประมาณหลักๆดังนี้เนาะถามว่าการปรับเนี่ยข้อดีเลยนะครับข้อดีเลยนะผมมองเรื่องของข้อดีก่อนนะข้อดีของผู้เล่นนะครับคือเราจะได้เล่นคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราแบบเออต่างรอคอยหรือการที่เรารอแบนเนอร์ตัวละครต่างๆเนาะอยากได้ตัวนั้นตัวนี้เนี่ยจะมาเมื่อไหร่พอเรารู้ว่าเขาจะมาใน patch จุดนั้นจุดนี้เนี่ยเราก็จะได้แบบเอาละต้องเตรียมให้พร้อมอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ทำให้ความเหนื่อยความเอื่อยของเกมเนี่ยจะน้อยลงด้วยนะฮะแต่ข้อเสียมีอะไรบ้างอ่ะพูดถึงข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คืออย่างแรกเลยใครที่เป็นสายที่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อ่ะคือเรียกว่าอ่าอย่างที่ผมถ่ายคลิปปัจจุบันเป็น patch สองจุดแปด เนาะขนาดเกาะแอปเปิลนะครับผมที่มันมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดอ่ะคนที่ถ้าเป็นพวกแบบคนที่เล่นประจำอ่ะเขาก็เก็บแบบเรียบร้อยจนไม่มีอะไรทำแบบแต่ถ้านึกถึงคนที่เขาไม่ค่อยมีเวลาครับโอ้โห สองจุดแปด คือเหนื่อยมากนะกว่าจะเคลียร์แต่ละโซนโซนโซนไปเสร็จมันคือมันแบบเป็นอะไรที่ทรมานมากแล้วถ้าใน patch อนาคตที่กำลังจะเหลือแค่สัปดาห์เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเขาก็ต้องเร่งในการทำอะไรในเกมให้มากขึ้นเหมือนแบบคุณจะแบบเอ่อค่อยๆทำไม่ได้แล้วอะเหมือนต้องรีบทำอะครับเพื่อที่จะต้องตาม patch ให้ทันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้คือข้อเสียสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมข้อเสียข้อที่สองก็คือการที่ patch เหลือแค่ห้าสัปดาห์แปลว่าตู้แบนเนอร์ที่เราอยากได้ก็จะมาเร็วขึ้นใครที่จะเก็บ Primogem รอใครเนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเฮ้ยระยะเวลามันสั้นลงมันอาจจะทำให้เราเก็บ Primogem ไม่ทันนะครับถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยผมมั่นใจว่าอาจจะต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยจะเอาใครดีอะไรเงี้ยต้องเลือกให้ชัวร์เนาะถ้าใครเป็นสายเติมก็ไม่ซีเรียสในจุดนี้นะครับ อืมผมเองก็รู้สึกว่าโอ้โหการที่มาแบบนี้แน่นอน เก็บ Primogem ไม่ทันแน่ๆเลยตัวละครอยากได้ทุกตัวเลยอ่ะมันยากมากเลยนะยิ่งถ้าเป็นช่วงแบบ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสอง ที่เขาจะลดระยะเวลาเหลือประมาณห้าสัปดาห์ที่ผมเคยไปเห็นใน leak มานะครับซึ่งรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราอยากได้แบบทุกตัวที่อยากได้ตั้งแต่ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสอง อ่ะ เหนื่อยเลยนะห้าสัปดาห์คือมันแบบแป๊บๆอ่ะเดือนเดียวเองอ่ะเดือนเดียวเดือนนิดๆอ่ะเดือนนิดๆเหมือนอาจจะนานนะแต่จริงๆไม่เลยนะครับทุกอย่างเวลานี้คือเดินเร็วมากแป๊บๆหมด patch แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเหนื่อย <laughs> นะฮะ ก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูเนาะกับเรื่องในวันนี้นะครับที่ผมพูดถึงว่าเอ้ยการที่เกมเขาจะปรับระยะเวลาเหลือแค่สัปดาห์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่า ข้อดีมันมีมากกว่าข้อเสียยังไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้เจออะไรใหม่ๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยไม่เอื่อยแล้วอ่ะเอออยาก อยากจะไปผจญภัยอยากจะเสพเนื้อเรื่องให้มันแบบ ไปให้ได้มากกว่านี้อีกอะไรเยอะๆเลยนะครับผมก็ดีเลยนะฮะโอเคครับก็วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันเนาะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเราจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันว่าเออคิดเห็นยังไงกันบ้างรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผม พูดไม่ถูกหูใครหรือว่าพูดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะกันนะครับผมเป็นการคาดคะเนส่วนตัวเป็นการที่เดาหรือว่ามโนส่วนตัวของผมล้วนๆเท่านั้นนะฮะอ่าฟังหูไว้หูนะฮะวันนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย